สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนสามารถ add ไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะคุณลูกค้าขามาจากคุณลูกค้าเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะจ๊ะเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดนะคะเป็นมีดปอกไม้เป็นด้ามไม้ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะสภาพมีดด้านในเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้เขาเรียกว่ามีดจักรนารายณ์นะจ๊ะพี่ มีดจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพจะพี่เป็นมีดปลายแหลมนะคะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นมีดจากนารายณ์ค่ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะปอกไม้จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมอย่างที่เห็นเลยนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะเป็นมีดด้ามไม้หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะจะเป็นจากเป็นรูปมีรอยจานมียันอักขระหลวงพ่อเดิมนะคะคุณลูกค้านะคะเป็นกงจักรนะคะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะเป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อจ้ะพี่จะเป็นช่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าจะเป็นช่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ช่อนี้จะมีอยู่5 6 7 8 9 9 องค์จ้ะพี่9องค์นี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ เป็นช่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะคะ ช่อหลวงพ่อพรหมนี้มีอยู่9องค์แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทจ้ะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถ add ไลน์หรือสนใจโทรมาที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะคุณลูกค้า add ไม่ขึ้นยังไงแนะนำให้โทรหาแม่ค้านะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะ add หาคุณลูกค้าเองค่ะเราสามารถโทรมาคุยกันได้สอบถามกันได้นะคะพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่ขาแม่ค้าใจดีจากคุณลูกค้าขานะคะเป็นช่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ขา9องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเสือหัวขาดจ้ะพี่จะเป็นหนังเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนตามภาพนะคะพี่นะคะเสือหัวขาดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าตามภาพนะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์จะพี่ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะพี่ขานะคะ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะด้านนี้จะเป็นหนังจ้ะด้านนี้จะเป็นขนจ้ะพี่นะคะ ตามภาพค่ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าเป็นหนังเสือไฉนหัวเป็นเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนจ้ะพี่นะคะ หัวจะขาดจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดชุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ มีดชุดหลวงพ่อเดิมจะเล่มนี้จะมีอยู่3เล่มพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ มีดหลวงพ่อเดิมมีดปากกามีดสาลิกามีรอยจานหลวงพ่อเดิมทุกเล่มจ้ะพี่จ๋าเราไม่สามารถดึงมีดออกมาได้นะคะไม่สามารถดึงมาได้ค่ะพี่ขาเพราะว่าเขาถักมาเป็นเชือกอย่างนี้จ้ะ เพราะเขาถักมาเป็นเชือกอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าขานะคะชุดนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเอาจริงๆนะพี่คุ้มมากจ้ะพี่ถ้าขายแยกนะหนูขายนี่700นะคะเล่มเล็กก็900เล่มละ900จ้ะพี่นะคะอันนี้คุ้มจ้ะพี่แล้วรูปหล่ออย่างนี้ก็700แล้วค่ะพี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขานะคะเป็นมีดชุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะ ตะกรุดพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทมีห่วงให้ด้วยจ้ะ2ห่วงจ้ะแล้วก็มีรอยจานหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะมีรอยจานอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะตามภาพเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะจะเป็นรูปหลวงพ่อเงินแบบนี้นะคะแล้วก็มีรอยจานแบบนี้จ้ะพี่นะคะแล้วก็มีห่วงสองข้างซ้ายขวาจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 ขอโทษจ้ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะความยาวก็จะประมาณนี้นะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าค่ะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะ ถักเชือกเก่าๆจ้ะพี่จ๋าพันมา3ดอกอย่างนี้600 บาทจ้ะ พันมา3ดอกอย่างนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าเบี้ยแก้พ่อนุ่ม วัดนางในจ้ะ700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้านะคะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนะคะคุณลูกค้านะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้แหวนเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะคะ เป็นแหวนเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่ตามสภาพนะคะเนี่ยค่ะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นแหวนเก่าไม่ทราบที่จ้ะ600 บาทจ้ะอันนี้ก็ไม่รู้ที่จ้ะอันนี้600 บาทเหมือนกันจ้ะนะคะ จะเป็นรูปอย่างนี้จ้ะ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะเนี่ยค่ะ ตามสภาพจ้ะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้านะคะวงนี้600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทแหวนเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยสมเด็จโตจ้ะ เป็นสร้อยสมเด็จโตจ้ะพี่จ๋าเพชรโตๆเม็ดใหญ่ๆจ้ะพี่ตามสภาพจ้ะเส้นนี้800 บาทจ้ะด้านหลังจะมีเป็นรูปสมเด็จโตแบบนี้จ้ะ ด้านหลังจะมีรูปสมเด็จโตแบบนี้จ้ะคุณลูกค้าขานะคะสวยงามมากจ้ะพี่ขาชุดนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะนะคะเป็นสร้อยอย่างนี้จ้ะพี่เราใส่ออกงานก็ได้นะคะพี่ขานะคะ หรือว่าเนื่องในกิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่7ขอโทษจ้ะพี่800 บาทจ้ะ เป็นสร้อยสมเด็จโตนะคะพี่นะคะ800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นลูกกลมๆหนูไม่ทราบว่า ของที่ไหนหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะไม่รู้จ้ะพี่ไม่ทราบนะคะพี่อันนี้600 บาทจ้ะ กลมๆนี้ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่แต่หนูว่าคงไม่ใช่งาหรอกมั้งคะพี่นะคะ อันนี้คาดเดาเอานะคะพี่หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ดูกันเอาเองนะคะส่วนตัวแม่ค้าก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่พอได้ขายได้อาศัยขายนะคะพี่ขายนะคะ องค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าเขียนว่าหลวงปู่ดูจ้ะพี่นะคะเป็นลูก แก้วหรือลูกอะไรไม่รู้ค่ะพี่นะคะ แข็งมากเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ นะคะอันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ลูกกลมๆจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานนะคะพี่ อันนี้จะเป็นลูกสีดำนะคะพี่นะคะ เป็นลูกสีดำมีรอยจานจ้ะเป็นของหลวงปู่ดูจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ คุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าจะได้เป็นพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าจะได้เป็นพร้อมกล่องอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นลูกแก้วอย่างนี้นะคะพี่นะคะใส่ไปอย่างนี้ไปให้เลยจ้ะพี่นะคะอันนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะของหลวงปู่ดูนะจ๊ะคุณลูกค้าขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นพระงั่งจ้ะพี่จ๋า700 บาทเหมือนกันจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าด้านหลังมียันจ้ะพี่มีรอยจานมียันนะคะพี่นะคะตามภาพจ้ะพี่จ๋าพระงั่งนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ขุนแผนจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าสำหรับขุนแผนองค์นี้นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้ไม่ทราบจ้ะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทวดหรือเปล่าค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า500 บาทจ้าปิดตาปู่ไข่จ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาเชือกถักเก่าๆไม่รู้ที่จะพี่ตามสภาพนะคะได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเชือกถักไม่ทราบที่จ้ะ ปิดตาลงรักเก่าๆไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะพี่ พระกิ่งปูหมุนจ้ะพี่จ๋าองค์นี้600 บาทจ้ะ กิ่งปูหมุนจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะมีเหมือนมี เลขอะไรค่ะพี่เนี่ยหนูก็ไม่รู้นะคะพี่เขาเขียนมาค่ะพี่นะคะ130หรือเปล่าไม่รู้170หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จากองค์นี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะพระแต่ละองค์ราคาจะไม่เท่ากันนะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนสามารถแจ้งได้ค่ะแล้วแม่ค้าจะแจ้งราคาอีกทีนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะแต่ละองค์ราคาจะไม่เท่ากันจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะเป็นรูปหล่อพ่อเงิน500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะพี่ เป็นทรงเหมือนพระพุทธหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ สมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ สมเด็จขนมเปี๊ยะนี้นะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเนื้อโลหะค่ะไม่แน่ใจว่าสมเด็จอะไรค่ะพี่นะคะมีต่อโค้ดเป็นพอพานจ้ะพี่มีต่อโค้ดเป็นพอพานนะคะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรนะคะพี่ไม่ทราบว่าย่อมาจากอะไรจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ขายตามสภาพจ้ะไม่รู้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่สภาพสึก ใช้งานเยอะพอสมควรจ้ะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะ เหมือนยืนถือไม้เท้าหรือนั่งก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะองค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้เหรียญโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ 500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ด้านหลังเขียนว่าปู่ทองนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าตามสภาพค่ะด้านหลังจะเป็นหนุมานจ้ะองค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญพ่อกวยหลังหนุมานจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อเนียมค่ะพี่จ๋า งบน้ำอ้อยจ้ะพี่งบน้ำอ้อยจ้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญห่วงเชื่อมพ่ออีจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นเหรียญพระครูเดิมจากพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าเหรียญพระครูเดิม600 บาทจ้ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้ะฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังอย่างนี้จ้ะ600 บาทจ้ะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท ขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะคุณลูกค้าตามสภาพนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้ ไม่ทราบจ้ะ ได้มาแบบนี้จ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาค่ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ600 บาทจ้ะพี่ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปไอ้รูปหล่อจ้ะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะ นะคะด้านหลังเป็นยันจ้ะองค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อพรหมมังคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ นะคะ รูปหล่อพ่อพรหมนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะด้านหลังเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ 500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ สภาพใช้งานเยอะค่ะพี่นะคะสึกตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะคุณลูกค้านะคะองค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่600 บาทจ้ะ พระหูยานเนื้อสนิมแดงค่ะพี่ องค์นี้700 บาทจ้ะ เป็นพระหูยานเนื้อสนิมแดงสวยๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงก็แอดไลน์มาได้นะคะพี่นะคะเป็นพระหูยานค่ะพี่เนื้อสนิมแดงลูกว่ามั้งค่ะพี่นะคะ องค์นี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะหรือถ้าแอดแล้วไม่ขึ้นคุณลูกค้าสามารถโทรมาหาแม่ค้าได้นะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะแอดหาคุณลูกค้าเองค่ะฝากขอบพระคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้นะคะและขอบพระคุณลูกค้าที่ช่วยกดติดตามกดถูกใจนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตาม ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะพี่จะได้เห็นคลิปดีๆเด็ดๆแจ้งเตือนนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ